จ๊ะ นงผณีพาเปิดบ้านแจ๊ค ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือจ๊ะ นงผณีมหาไทย พาไปเปิดบ้านหวานใจแจ๊คธนพล สัมมาพจน์ โดยบ้านหลังนี้เป็นหนึ่งในบ้านหลายๆหลังของครอบครัวแจ๊คธนพล เริ่มตั้งแต่หน้าบ้านที่มีปี่เซียะและต้นชวนชม ซึ่งตามความเชื่อแล้วสำหรับต้นชวนชมนั้น หากปลูกไว้ในบ้านจะทำให้คนในบ้านได้รับความนิยมชมชอบ มีเสน่ห์และมีชื่อเสียงจึงเหมาะมากสำหรับการปลูกที่บ้านของเหล่าศิลปิน อีกทั้งเป็นหนึ่งที่น่าสนใจและถือว่าไม่ค่อยเหมือนบ้านใคร ก็คือการสร้างห้องพระไว้ในหน้าบ้าน ดังนั้นไม่ว่าใครจะไปจะมาบ้านแจ๊คธนพลหลังนี้ จะได้เห็นห้องพระอยู่หน้าบ้านก่อน ซึ่งในห้องพระนั้นถูกออกแบบไว้อย่างเรียบง่าย โดยคุณแม่ของแจ๊คจะเข้ามาสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน สำหรับรอบๆบ้านที่มีขนาดกว้างขวาง ถูกออกแบบเป็นสวนตกแต่งร่มรื่น เมื่อเข้าไปในตัวบ้านจะได้เห็นห้องรับแขกก่อน โดยทีมการออกแบบของบ้านหลังนี้จะเน้นความเรียบง่าย และใช้โทนสีขาวสีน้ำตาล วัสดุไม้ไม่ได้ตกแต่งหวือหวาอะไรมากมาย นอกจากห้องรับแขกแล้ว ที่บริเวณชั้นหนึ่งของตัวบ้านก็จะเป็นพื้นที่รับประทานอาหาร ห้องครัวฝรั่ง เชื่อมต่อกับครัวไทย ด้านนอกและห้องนอนเล็กรวมไปถึงลานซักล่าง เมื่อขึ้นไปที่ชั้นสองของตัวบ้าน จะแบ่งพื้นที่เป็นห้องเก็บเสื้อผ้า ห้องรีดผ้า ห้องนอนคุณพ่อคุณแม่ ห้องนอนแจ๊คธนพล รวมทั้งยังมีห้องนอนสำหรับแขก โดยรวมแล้วบ้านหลังนี้ไอเดียการออกแบบตกแต่งจะเป็นของคุณพ่อ คุณแม่แจ๊คธนพลเสียเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งไม่ได้เน้นการตกแต่งอะไรมากมาย เนื่องจากคุณพ่อของแจ๊คธนพลชอบความเรียบโล่งสะอาดตามากกว่า แอดชอบมาก น่าอยู่จริงๆ